หาปลาแบบใหม่นะครับพี่น้อง <laughs> เนี่ย แสดงว่าเขาต้องเคยหาเจอหาได้แน่นอนนะครับเขาถึงมาหาแบบนี้นะ วิธีนี่เผื่อมันขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ
ปลาไหล
พวกปลา ช่อนปลาดุกปลาช่อน โอ้ยนอบันมวยที่เด้งสัวสัว
ได้หรือเปล่า
<laughs> ย่า
ไปยัง
เออนู่น
ใหญ่ปะ
ไอปลานั้นไม่มีเนี่ยไอปลาลดอ่ะ
มันน่าจะมีแต่มันต้องรอน้ำแห้ง
ต้องรอน้ำแห้งเลย โอ้โอ้โอ้ นู่นทางนู้นได้สองได้อีกแล้วตัวสองตัวเลยนะ ทางนู้นอ่ะ
โอ้ไปตามเลย โอ้ยเยอะใจเนี่ยจอดตู้มาตัวอยู่ตู้ไป
เดี๋ยวครับตัวนี้ก็ได้สองตัวแล้วเมื่อกี้ อ่ะมีสาวหัวหน้าจอยก็เกือบแห้งไปแล้วครับทางนู้นก็มีคนดูเยอะ
โน่เรื่องสมุด
นี่
ดีไหม
ปลาได้ทุกคนนะครับพี่น้องได้ทุกคนเลย นี่ ใครที่ขยันวานก็
อ๋อ
ได้เยอะนะครับ ใครที่ขยันวานได้เยอะ
อ๋อช่วงนี้จะไปอาบน้ำ มาตอนสายๆ
นะครับ
<laughs> จองล่วงหน้าจองตัวล่วงหน้า เออประมาณ ตอนเย็นๆไปแล้ว เออเดี๋ยวจะโทรบอก
นะฝั่งโน้นต้องไปเปิดน้ำตรงโน้นนะเห็นไหมพี่น้อง
อ๋อเดี๋ยวจะโทรบอกเด้อ
ตรงคัน ตรงนั้นมันจะเป็นกั้นน้ำอยู่แต่ว่ามันไหลอยู่แต่มันไหลค่อยนะ
ฮัลโหล อ๋อ
นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงที่ หัวหน้าจรอยปิดกั้นไว้ว่าน้ำตรงนี้ปิดแล้วตรงนี้น้ำขึ้นสูงนะ เนี่ย ปล่อยให้มันไหลลงไปฝั่งโน้นนะ ฝั่งสระโอ้น้ำมันไหลค่อยๆเองหัวหน้าจรอย นี่ฮะ นี่ เห็นไหมพี่น้อง น้ำมันไหลมานี่เลย ไหลออกข้างเลยครับเนื่องจากหัวหน้าจะปิดตรงนี้ไว้ พอปิดตรงนี้ไว้ก็เปิดให้มันออกข้างนะ เนี่ย นี่ ปกติแล้วมันจะไหลลง ไหลลงในสระในบ่อนี่แหละบ่อนี่นี่ตรงนี้ที่มันไหลลงนะ ตรง ก็ปิดตรงนี้ไว้ให้เปิดให้มันออกไปข้างโน้นแล้วก็ ข้างนี้ไม่ให้เข้าสระ ไม่ให้มันเข้าสระนะ นี่ แล้วก็หัวหน้าโจ้ยก็ต้องนี่ครับ ตรงนี้แหละเกาะลูกนี้เนี่ยหัวหน้าโจ้ยต้องเอาแมคโครมาเปิดน้ำออกนะครับมาเปิดน้ำออก ให้มันกว้างขึ้นแล้วน้ำมันจะได้ไปรวมกันข้างนอกนะ ไปรวมกันข้างล่างนะครับ นี่ฮะ คนหาปลาก็จะเป็นสองฝั่งฝั่งนี้ก็หานะข้างบน ข้างบนยังมีกิ่งไม้เลยเยอะอยู่ มีไม้เมยเอ๊ะไม่มีคนมาตัดไม้เลย ไม่มีคนมาตัดไม้เอาเลย ฮะ
ถ้าปิดไม่ให้น้ำลงสระ
ใช่มันให้มันออกข้างเลยถ้าลงสระมันจะไม่แห้งง่ายไงน้ำมันไหลอยู่ตลอดใช่ไหมเนี่ย
อืม
น้ำเต็มสวนปาล์มเลยใช่ไหม
อันนี้สวนปาล์ม อันนี้คอกแพะนะคะ นี่คอกแพะใช่แพะไหมพี่
แพะ
แพะหรือแกะแพะเนี่ย
แพะ
คอกแพะ ปิดไม่ให้น้ำลง
นี่ครับเกาะลูกนี้แหละเกาะลูกนี้แหละ เนี่ยต้องเอาแมคโครมาโกยออกให้มันกว้างให้น้ำมันไหลลงไปข้างล่างนะไปรวมกันข้างล่างเลย อ่ะ นี่หัวหน้าโจ้ยนี่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเดินมาเปิดนะพี่น้อง นะครับ น้ำไหล น้ำใสนะพี่น้องน้ำใสเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้ามีอะไรมาใส่แถวๆนั้นน่ะน้ำมันไอปลามันขึ้นลงอยู่นะครับ ปลามันขึ้นลงอยู่ ดู โอ้ตรงนั้นเขาจุดไฟทำไมแรงจัง นะ ดูเลยพี่น้อง ได้กันทุกคนนะครับ เรียกว่าถ้าใครขยันหวานบ่อยๆนะ หวานบ่อยๆนะครับพี่น้องได้ ครั้งละตัวสองตัวสะสมนะครับ เป็นปลาเนื้ออ่อนนะปลาขาวนะส่วนมากจะเป็นปลาขาวนะพี่น้องเป็นปลา ขาว2 นิ้วนะหรือว่าประมาณนิ้วหนึ่ง2 นิ้วนะครับ อาจจะเยอะนะ จะได้นะ อ่ะ นี่ กับบรรยากาศ งาน สูบน้ำ เครื่องสูบซิ่ง วันนี้ก็น่าจะ แห้งนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาดู อีกรอบหนึ่งหรือเปล่า ก่อนที่ เราจะ มีไปธุระนะครับ ก่อนที่เราจะไปธุระเราจะเข้ามาดูอีกรอบหนึ่งนะจะแวะเข้ามาดูก่อนนะ เราจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งอัปเดต สถานการณ์การสูบน้ำของ เจ้าสูบซิ่ง ของเรืองแสงเคหกิจนะครับ ก็นี่ฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับทาง เฮียเรืองแสงนะครับทางเฮียเรืองแสง ถ้าท่านใดนะครับที่มีงานครับ ที่มีงาน ขุดบ่อขุดสระ หรือว่าถมดิน หรือว่างานชั่วโมงงานเหมานะครับพี่น้องท่านใดที่ต้องการนะครับ เข้ามาหาที่ เรืองแสงเคหกิจได้เลยนะพี่น้อง รับงานทุก อย่างนะครับทุกอย่างกับงานแมคโครนะฮะ นะครับ ก็หจก.อยู่ที่เรืองแสงเคหกิจนะครับที่บริษัทเลยนะครับ ถ้าท่านใด มีงานนะครับเข้าไปติดต่อถามสอบถามได้เลยครับ หรือว่าติดต่อจากหัวหน้าโจ๊กหรือว่าเจ๊พึ่งก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บายบายนะครับสวัสดีครับ โอ้ร้อนแล้ว โอ้ดู อังแต่โลงแล้วครับ นี่ หัวหน้าโจ๊กก็อังแต่โลงครับ โอ้ยอยู่นี่ไม่อดของกินหรอกดูแต่
ตะลงกำลังบรรยากาศ
ทุกอย่างเลยครับนู่นไปย่างมัน
เราไม่ได้เอามันเรามามันเราอร่อย
นั่นไง
มันที่อร่อยที่ขายมันญี่ปุ่น มันญี่ปุ่นอร่อยนะ
มันอะไรมัน
ก็มันนี่แหละมาจากประเทศญี่ปุ่น
แม่ง
กิมเม่นกรึ้งแต่ตุง
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเขาทำแบบไหนนะ
อะไร
หวานเหนียว
มันญี่ปุ่นอ่ะ
ปลูกอ่ะที่อยู่ ข้างคลองอ่ะที่
ปลูกได้มันก็ไม่อร่อยเท่าของนอก
แอน ไม่นั่นแหละที่แม่แอนเอามาน่ะ
อะไร
มันญี่ปุ่น
ไอ้มันญี่ปุ่น ที่เอาอัน เพิ่นได้หัวมันมาแล้วยายอึ่งก็เลยเอามา ไอไว้
นี่ตัวต้นมัน
อันนี้เพิ่นเอามาน้อยเดียวแหละแล้วเพิ่นก็เอามาไว้ให้มันออกหัว
หัวใหญ่บ่
หัวใหญ่อยู่เรื่องหัวใหญ่นะแต่มันสิออกเป็นกระจุ่มเลยเด้มันบ่ได้คือเป็นมันจังซี่คือเฮาได้พอ ยายอึ่งว่า
นี่ครับ
บอกแต่ว่า หลุมเดียวมันเป็นซ้ำคือหลุมนั่นแหละ
เป็นไงครับปะตุงอร่อยไหม
แซ่บ
ใช่ไหม
แซ่บ
เอ๊ถามผมถามภาษาไทยไปตอบภาษา ไปตอบภาษาลาวเนาะแซ่บ
แซ่บ
จะไง จะไงครับจะไงนี่แปลว่าอะไรเจ๊พึ่งแปลหน่อย
จะไงแปลว่าอร่อย
จะไงแปลว่าอร่อย
ว่าถ้าจะไง
ภาษาลาว
แสบ
ว่าจะไงครั้งก็คืออร่อยมาก
มีแต่ตะเกมันโคตะเกรถดำไม่มีงานมันมาเดินถ่ายใน YouTube
เนี่ย FC เขาจะมาหาโจยดิ รัก อะไรตู้ซิ่งอะไรรถตู้ซิ่ง
สเรตู้ซิง
ๆอะไรเจ๊
นี่ได้ยิน
กูมีด้วยเหรอ FC อ่ะ
เดี๋ยวเขามาหาเด้อ
วันนี้เหรอ
มาเดี๋ยวนี้เลย
นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็
มั่วเหร
บายบายนะครับ
อืมครับ